สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกับ Natology Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนี่เลยนะคะ เป็นแป้งมาส์กเพื่อทุกคนที่มีผิวมันนะคะ มีความเคลมแรงนะ อันนี้เนี่ยเป็นแป้งมาส์กสูตรต้นตำรับของศรีจันทร์นั่นเอง เขาบอกว่าเขาเป็นแป้งมาส์กสูตรต้นตำรับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เลยนะ
ช่วยลดความมันบนผิวหน้าและดูดซับความมันส่วนเกินอันเป็นสาเหตุหนึ่งของสิว เหมาะสำหรับทุกคนที่มีผิวมันมากหรือใช้ชีวิตกลางแจ้งมาในรูปแบบซองใช้ครั้งเดียวแสนสะดวกและง่ายต่อการพกพา
คำเคลมด้านหลังของเขานะคะ ก็คือหน้ามันหรอคืนนี้เจอกันก็เอาไว้สำหรับมาร์กตอนกลางคืนนะ เมื่อคืนนั้นง่วงนะก็เลยมามาร์กวันนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะ เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกน่าจะพึ่งพาได้แหละ เพราะว่าเป็นแบรนด์ศรีจันทร์เนาะเราก็เชื่อถือนะว่าเขาก็โอเคแหละ เรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะคะ เขาเขียนไว้ข้างหลังนะคะ ว่าวิธีใช้ก็คือเน้นในส่วนที่มันเป็นพิเศษทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วล้างออกให้สะอาดนะ คือแนทเนี่ยเป็นคนที่ผิวหน้าค่อนข้างมันนะคะ แล้วก็ขาดน้ำเนาะก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้อันนี้ไปแล้วเนี่ยจะไปดูดน้ำออกจากผิวด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาดูดความมันนะคะ ไม่ได้ดูดน้ำก็ลองเสี่ยงใช้ดูนะคะแนทจะลองใช้แบบครึ่งหน้าดูนะคะ แล้วก็แต่งหน้าตามปกตินะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบวันนะคะว่าหน้ามันหรือไม่มันยังไง มาเริ่มใช้กันเลย อ๋อ นี่เขาบอกว่าห้ามใช้กับผิวหนังที่มีรอยถลอกหรือมีการระคายเคือง แนทมีอยู่สองจุดนะคะ ก็คือตรงนี้เป็นแบบเป็นแผลนะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าคือแนทเป็นแผลเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนทจะใช้ครึ่งหน้าฝั่งนี้ละกันนะ แนะนำให้ใช้น้ำกินนะคะ เพราะว่าเราจะใช้กับผิวหน้านะ อย่าใช้น้ำประปาเลยทุกคน ฉีกเลยนะ โห เนื้อแป้งละเอียดมาก ไม่รู้กล้องน่าจะจับไม่ได้นะคะ แค่ไหนขยับขยับอะจะมีแบบแป้งฟุ้งออกมาข้างนอกเลยนะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบซองแล้วก็มีแป้งอยู่นะ แป้งเนี่ยมีสีชมพูแบบจางๆนะคะ ชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งละเอียดมากๆเลยนะ เอานิ้วแตะไปคือแทบไม่รู้สึกถึงแป้งเลยอ่ะ มันมันละเอียดแล้วมันก็นุ่มเบามากนะคะ นี่นะคะจะได้ปริมาณเท่านี้เลยนะ คิดว่าน่าจะพอสำหรับหนึ่งหน้าของเราแหละ เทน้ำใส่มือแล้วนะคะทุกคน ไม่เหมือนกับแป้งมาร์กหน้าบางสูตรนะคะ ที่ตัวพยายามจะเกาะเป็นก้อนแล้วก็ไม่ยอมละลายน้ำนะคะ อืม อันนี้ผสมง่ายเลยอะ่ะ เพราะว่ามันไม่พยายามเกาะตัวกันเป็นก้อนนะ แล้วก็โดนน้ำเนี่ยก็เอามือบี้ๆหน่อยเนี่ยก็ละลายไปแล้วนะคะ เนื้อแป้งตอนละลายไปแล้วเนี่ยคืออย่างเนียนเลยนะ ไม่มีความเป็นก้อนแข็งเลยนะแนทเคยใช้แป้งมาร์กยี่ห้ออื่นอะตอนนั้นซื้อในท็อปจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรเป็นแบบขมิ้นขมิ้นอะมันจะมีความเป็นก้อนๆแข็งๆอะเออ โอเคเลยค่ะ ก็เราก็จะได้แบบนี้มานะ กลิ่นมันอาจจะคล้ายๆกับความแบบดินสอพองนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองทากันเลยเนาะ ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งพอดีเลยนะคะ ก็ลองทากันไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้แนทต้องมีออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ทาแบบไปครึ่งหน้านะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากัน แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง บนซองมีเขียนว่าให้แบบโปะหนาเป็นพิเศษ ให้เน้นเป็นพิเศษตรงที่มันมากนะคะ ก็แนทจะเน้นตรงจมูกนะ เพราะว่าจมูกแนทกับหน้าแก้มแนทคืออย่างมันอะ โอเคค่ะทุกคน ทาเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้เลย คือเนื้อแป้งเนี่ยเนียนมากเลย ทาง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็แห้งไวด้วย บนมือแนทตอนนี้แห้งไปแล้วนะคะ บนซองเขาเขียนว่าให้ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นแนทจะเอาอยู่ตรงกลางๆแล้วกันประมาณ ยี่สิบละกัน เพราะว่าวันนี้รีบด้วยไม่อยากทิ้งไว้ให้ถึงครึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าเดี๋ยวแนทจะสายนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนล้างออกเลยละกันนะคะ อย่าใส่เสื้อสีเข้มนะคะ เพราะว่ามันร่วงนะเนี่ย เออ เมื่อกี้นะไปแบบแค่เคี้ยวช็อกโกแลตเองอะ ไม่ได้กินข้าวอะไรเลยนะ นะกินขนมอะ ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่าอะ แต่เห็นแป้งที่หล่นลงมาไหมอะ เออ คือ <laughs> ถ้าแนทยิ้มหรือว่าแนทไปเคี้ยวไปกินอะไรเนี่ย มันจะตกลงมานะคะ ทุกคนก็ระวังกันนิดนึงนะคะ อย่าใส่เสื้อสีเข้มนะ นี่วันนี้แนทโชคดีที่แนทใส่สีอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แนทไปล้างออกมาแล้วนะ ทุกคนจะเห็นได้เลยอะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย มันจะล้างออกไม่หมดนะคะ คือมันจะแบบมีความติดติดแบบติดแน่นเลยนะ อยู่บนหน้านี่คือรูดไปไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ผิวจริง ส่วนอันนี้เป็นผิวที่ได้หลังที่เรามาร์กแป้งนั้นไปนะ คือบ้าแกเหมือนแบบเป็นมาร์กอัพผิวขาวหรอ เพราะว่าทุกคนดูดิมัน มันขาวอะ เออ ตายแล้ว แล้วทำไงอะ คอเราก็เหลืองอะ ดำด้วยทีเนี้ย เอา โอ้ เครียด เนี่ยแนทมีรูขุมขนกว้างนะคะ อันนี้คือแนทล้างไม่ออกแล้ว ทุกคนเห็นปะ เอามือถูก็ไม่ออกแล้วนะคะ มันจะเข้าไปแบบนอนในรูขุมขนของเราอะ ทำไงอะ เนี่ย เอาเล็บขูดก็เหมือนยังติดผิวอยู่นะ เนี่ยมีความว่า ตกไปอยู่ในหลุมสิวรูขุมขนกว้างของเราเลยอะ เนี่ยคือมันขาวกว่าแบบเนี่ยข้างนี้ขาวเลยอะ แล้วข้างนี้ก็เหลืองอะ มันอหย่างวะ งง ข้างเนี้ยจะแบบผิวคือจะเหมือนมีความว่าเราทาแป้งไว้ตลอดเวลาทุกคน คือมันจะแบบแมตต์แมตต์นะคะ แล้วก็รูดเนี่ยก็คือไปเลยเนาะ แต่ข้างเนี้ยจะมีความมันของผิวนะ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ระหว่างวัน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงตรงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลย แล้วก็รีบออกจากบ้านกัน โอเคค่ะทุกคน แนทไปแก้ไขมาแล้ว ก็คือแนทไปเช็ดโทนเนอร์มานะคะ พอเช็ดโทนเนอร์ออกเนี่ยก็ แต่ต้องแบบเช็ดแบบโปะทิ้งไว้นะ คือแบบแช่ไว้เลยนะ แล้วค่อยๆลูดออกนะคะ ก็ตอนนี้หน้ากลับมาสีเท่ากันแล้ว โอเคแล้ว ยังไงเดี๋ยวแนทไปแต่งหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนก่อนออกจากบ้านเลยแล้วกันนะ แนทไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่การลงแป้งเลยนะคะ แป้งวันนี้เนี่ยแนทจะใช้เป็นแป้งศรีจันทร์นะ คือแนทซื้อมาเป็น refill นะ ก็เลยเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แนทจะใช้แป้งเซตหน้าแค่บางๆก็พอนะ คือวันนี้เนี่ยแนทไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์หรืออะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบนหน้าของแนทจะมีแค่แนททาแค่ tint นะคะ แล้วก็เออแต่งคิ้วแต่งตาอะไรก็ว่าไปเนาะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรที่ช่วยให้ผิวหน้าเรามันขึ้นได้เลยนะ แตะๆลงไป อย่าลืมเคาะออกนะคะทุกคน แล้วก็ ปัดลงไป เรียบร้อยค่ะ ก็เซตแค่นี้แหละ อืม ไม่เซตเยอะหรอก เอาแค่นี้พอนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างวันเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงพอดีเป๊ะแล้ว นะ แนทแต่งหน้าด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างวันเนี่ย แนทเจอกับสภาพอากาศยังไงบ้างนะคะ แนทก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือไม่ได้ขับรถเนาะ นั่งรถสาธารณะไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแป้งมาร์คศรีจันทร์เนี่ยมันเอาเราอยู่หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยจ้า บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ ก็ไปค่ะ ออกจากบ้านกัน แดดร้อนประมาณนี้เลยจ้ะ ความมันตอนนี้นะ ดูไม่ต่างกันเนาะ เรามาวาดรูปกระดาษมือให้น้องๆที่ด้อยโอกาสนะคะ เขาจะได้มีของเล่นแล้ว แล้วก็เขียนคำอวยพรให้เขาด้วยค่ะ ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ผิวหน้าเนี่ยก็ดูฉ่ำๆปกตินะ เป็นแบบผิวปกติเลย รู้สึกว่าไม่มันนะ โอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนหลังกินข้าวนะคะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะคะ หน้าก็เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรากลับบ้านเราไปซับหน้ามันกัน ท้องฟ้าเวลานี้ก็เท่านี้เลยนะคะ มืดๆอย่างนี้เลยจ้า กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มตรงเลยนะคะ ก็สภาพหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลย แนทก็ไปเปลี่ยนชุดมานะคะ เพราะว่าชุดนี้ใส่สบายกว่านะ แนทคิดว่าหน้าทั้งสองข้างอ่ะมีความเหมือนกันแบบมากๆเลยอ่ะ ดูจากตาเปล่านะคะ ก็คือไม่ได้มันต่างกันเลยนะ เออ มันแบบเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะทุกคน แล้วก็คิดว่าแป้งที่ตอนแรกทาไว้น่าจะหายไปหมดแล้วแหละ เพราะว่าวันนี้แนทไปกินปิ้งย่างมาด้วยนะ ก็อาจจะมีความแบบหน้ามันย่องนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าแป้งมาร์คศรีจันทร์จะเอาอยู่หรือเปล่านะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วิธีทดสอบความมันของแนทก็คือแนทมีกระดาษซับมันอยู่สองข้างนะคะ ข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้มาร์คแป้งศรีจันทร์นะ ส่วนข้างนี้เรามาร์คไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้จะเห็นผลหรือเปล่าอะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะเป็นเท่านี้ ข้างนี้ไม่ทาส่วนข้างนี้ทา เห็นใช่ไหมทุกคน คือมันต่างกันนะ เนี่ยชัดเจนอยู่พอได้เลยนะ ครึ่งหน้า ก็สรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือแนทรู้สึกว่า เออแนทก็ว่ามันก็ช่วยนะคะ ช่วยแบบช่วยนิดนึงอะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย อาจจะต้องใช้บ่อยๆ หรือเปล่า อาจจะต้องใช้ให้สม่ำเสมอหรือเปล่านะคะ พอซับหน้ามันออกแล้วก็ปกตินะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้แต่งหน้าหนานะ อืม เป็นผิวของเราแหละ หวังว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาแบบว่าหน้ามันต้องใช้ชีวิตออกแดดตลอดเนี่ย จะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ไปนะคะ เพราะว่าคือมันราคา สิบสอง บาทอะทุกคน ถ้าเราขยันทำอ่ะขยันทำทุกคืน อย่างนี้นะคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาหน้ามันได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะ ยิ่งถ้าเราใช้สกินแคร์ที่ถูกกับหน้าเราด้วยเนาะที่ช่วยควบคุมความมันเติมความชุ่มชื้นให้เพียงพอเนี่ยนะคิดว่าน่าจะเห็นผลเลยนะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสมดุลมากขึ้นมีความมันส่วนเกินน้อยลงนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ด้วยกระดาษซับมันอันนี้นะอ่ะเอาให้ดู อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้แนทด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้ะไปแล้วบ๊ายบาย